แต่ถ้าถ้าพื้นที่น้อยไงตัวเล็ก
สวัสดีครับ วันนี้พามาดูโดรนครับ มาฉีดยา สวนทุเรียน ตอนนี้โดรน ยี่ห้อไทเกอร์
ตามยี่ห้อเลยเนี่ย ที จี ดี หนึ่ง เอ็กซ์
ไทเกอร์ ไทเกอร์บรรจุน้ำได้สิบลิตร ใช้แบตสองก้อน ตอนนี้กำลังผสมยาอยู่ครับ นี่ก็จะมีจอ มี รีโมทคอนโทรล ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมครับ ในกลุ่มชาวสวนทุเรียน
วันนี้มันจีอะไรเนี่ย เจ็ดเด้อ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
ประหยัดยาครับ การใช้โดรนแล้วก็ ทุเรียนส่วนมากก็อายุมันเยอะมันสูง ที่ฉีดก็ต่อไม้บ้างอะไรบ้างก็ไม่ค่อยถึงก็ตอนนี้ โดรนก็มีบทบาท ในในงานฉีดยาต้นทุเรียนครับ บินได้สูง ประหยัดยา ก็ แรงงานคนหายากครับตอนนี้การทำสวน เดี๋ยวเราจะมาดูอาจารย์หมึกครับขึ้นบิน อันนี้เป็นมือหนึ่งเรื่องการ ขับรถแบ็คโฮครับ ในเขตอำเภอแกลงนี่ เต็งหนึ่งอยู่เหมือนกัน
วันนี้ถอด
วางมือจาก control ครับมาขับ โดรนครับ ฉีดยาทุเรียนอันนี้เป็นเป็นงานอดิเรกเขาครับ ลำนี้ก็อืม แสนฝ่า ราคาเปิดตัวนะตอนนี้ไม่รู้ไปเท่าไหร่ละ ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ขับแล้วมั้ยไมโคร
ไมโครหาย ขับไปได้ไมโครหาย
โดรน อย่าออกนะ เราต้องไล่ลมก่อนนะ
มันกินอะไรมันฟืดๆอ่ะ แปลกๆฮะ
ตัวนี้จะมีหัวพ่น อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหัว ตอนนี้กำลังเซตระบบ
รอยารอยา
เซตระบบแล้วก็รอยาผสมให้เข้ากันก่อนครับ อนาคตนี่จะเป็นสี่ลิตรไอ้ห้าสี่สี่สิบลิตรห้าสิบลิตรไหม
ไม่ไหวอ่ะซ่อมไม่ไหว
นี่ครับ นี่ลองยา นี่ พอละเดี๋ยวยาหมด
อ๋อคิดนะนะนะ เอาแล้วนะ
มีรัศมีไหมว่าจะออกห่างจาก
ไม่เวลาเราบินเราปิดกันชน
เฮ้ย ขบเกลียวไงวะ
กันชนกันชนไม่ใช่
ไม่กี่ดาม
กดลงไป อืม
หรือว่ามีรัศมีว่าต้องอยู่ห่างห่างเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะบิน
ธรรมดามันจะกันชนมันจะจับอยู่ที่สี่เมตร
เฮ้ยหมดปัดปะวะ
หน้าไม่ออกอ่ะ ออกยังไงน่ะ
น้ำออกวะน่ะ
เออหน้าออกยังวะ
ไม่ได้เลย ดิ ทีแรกมันออกแล้วมันหยุดอ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงมันออกไม่ออก มันมีกินยานะ
เออเนี่ยมันมันไม่ออกแต่กี้ปั้มมันมันขัดขัดยังไงไม่รู้
ใช่ เห็นมันกดแล้วมันหยุด
ควบคุม control โดยจารย์หมึก
แล้วยืนตรงนั้นอยู่มองเห็น ยืนตรงนั้นอยู่มองเห็น
เออเดี๋ยวมองเห็นเดี๋ยวลมมันแรง
ละอองยายังอยู่นี่อยู่เลยเนี่ย
ลม ดูลมไหมเนี่ย
ละอองปลิวมันนี่เลย
ดูปีกดูดิน
เนี่ยบินบินระดับนั้นนะโอเคฝ่าสูงกว่านั้น ลมมันพัดยาปลิว
ติดเนี่ยนะ
เยี่ยมพันทิ้งต้นไม้เลย
แต่พวก
ดูเนี่ยมันดูมันวิ่งมันวิ่งดีนะลมมันแรงอะไร
ต้องอัพไซส์ตัวใหญ่กว่านี้แล้วสู้ล้มหน่อย
โอ้ยไม่ล้มแรงมันก็กินไม่ได้เหมือนกัน
เออขึ้นไปยืนบนขึ้นไปยืนบนเดียวหกล้ออ่ะ
ไม่ใช่มันมองเห็นมันปิวมันกี่นี่
เนี่ยคือไปยืนบนแก๊บบนอ่ะมันจะเห็นชัดกว่านี้น่ะ
เออเนี่ยวางเนี่ยครับ
ไอ้ตรงนี้เห็นชัดเลยจันหมึก
เห็นเห็นขาดจริงเห็นเห็นขาดจริงอ่ะ
เนี่ยอยู่บนกระบะรถเนี่ย
เออเออเออ
ชัดเลยเนี่ย
ไอ้ที่น้ำใต้ขึ้นบนกระบะรถเลย
เออ
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับกระบะเลยมันมองเห็นมันเห็น ดูมันอัพสู่ลมมา
ไอ้ขากลับมันนิ่งนะ
ฮะ
ขาไปมันลมแรงนะ
มันมันอยู่ตรงจังหวะลมพัดด้วยลมพัดโชกอ่ะ
เออยืนงี้เห็นยาปลิวฟุ้งเลยอ่ะ
เออเออแสงหักเหแสงมั้ง
อืมเนี่ยยาลงมาเป็นช่องมาเลย
อ่านี่เราเห็นชัด
เนี่ยลมมันนิ่งๆก็นิ่งไง
อ่าตรงนี้ต้องฉีดล็อกไม่มีต้น เออ
ใครจะถ่ายก็มีที่จะถ่ เดี๋ยว มันต้นเป็นที่ตรงนี้หมดอ่ะ
เอ๊ะเราเราสามารถปรับให้ ยามันออกฟุ้งเยอะฝันนี้อีกได้ไหม
ได้
ทำงานเพิ่มขนาดหัวมันเหรอ
เออเปิมเปิมแรงดัน
ถ้ามันออกได้มากฝันนี้อีกหน่อยน่าจะจ้าฝันนี้นะ เพราะต้นมันใหญ่ไง ต้นมันใหญ่ยาออกน้อยมันก็แหม มันต้องมันต้องจอหน่อย
โอ้โหหมดหัวนู่นเลยฮะเอ้ย
ไปบินขึ้นตรงนู้นไม่ได้
ฮะ
มีที่ขึ้นไหม
ไม่อยู่ไกลจัดบอเลย
อืม ของเล่นใหม่ของจานหมึกครับ วางมือจากไอ้ขับรถแบ็คโฮอะ <laughs> มาขับโดรนนะ
ฮะ
อืม
ตั้งอยู่เลย อืม มันปัญหามันอยู่ที่ลมอย่างเดียว ตอนนี้
โอ้ยรัศมีน่ะมันขึ้นก็ยังบินได้อยู่ปกติ
เพราะว่าไอ้ถ้ามันอยู่ไกลแล้วมันมองไม่เห็นเวลาเราปล่อยมันไม่ไอ้ตัวมันออกตัวเราไม่รู้มันออกระดับไหนอ่ะตัว
ยาเหรอ
ไม่ใช่ตัวมันอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าบางทีมันจะไม่อยู่ที่ระดับเดิมมันไปจับจุดไม่ถูกมันจะไปบางทีมันจะไปออกตัวตามๆไง
เนี่ย ขึ้นมายืนในกระบะ
เออขึ้นไปบนแล้ว
เออมาอยู่ในกระบะเดี๋ยวมองเห็นเห็นแนวเลยแหละ มันกำลังอะไรกำลังเซตอยู่วะ
มันมันแห้งป่ะมันส่งข้อมูลอยู่
อืม
เวลาเต้นแบบจริงมันส่งข้อมูลนาน
อ๋อ
นี่ กลัวมันกลัวอย่างนี้มันกลัวกล่อง เนี่ยว่ามันจะส่งเสร็จนี่
บินยัง มาแล้ว มาแล้วครับ อ๋อนี่มันต้องบินไปจุดที่ยาหมดเมื่อกี้เหรอ
อืม
อืม
แรงดันดีขึ้นป่ะ
เจ๋วเลย กันชนทำงานวันนี้ กี้มันหมดขากลับปะ
ฮะ
หมดขากลับปะ
เอาไป
ล่ะ
มาฟังละ ลมก็โฉกไม่จะบินโยกโยกโยกไป
อย่างนั้นแหละ เครื่องบินยังตกหลุมอากาศเลย เอ้บินตอนคืนไฟวิบวับนะดูนะ
มีปอได้
นะ
มีปอได้สว่าง
เออบินกลางคืนแล้วจะแล้วจะสวยเนี่ย อ่ายาเนี่ย
เออ เห็นเป็นละอองเลยนะ
อ่า เพิ่มแรงดันอีกน้อย
แต่แค่ข้างล่างมาคอยโดนในมือคิดดูปกติหยอด
อืม
เอ่อปกติหยอดเสียทีนี้หยอดดีแต่ข้างหลังเสียเพราะไม่ได้ขีดมือเก็บไง
อ๋อ
เออ ข้างหลังเนี่ย มีเห็นหมาก
อืม ต้อง
ไม่เคยฉีดมือเลยว่าจะจะจะ
ต้องช่วยข้างล่างบ้างมั้ย
อ่า
อืม จะจะจะฉีดมือ
นี่เลยให้เขาทำเป็นสวนตัวอย่างไงเออไม่เคยฉีดมือเลยเนี่ย
อ่า จะฉีดมือข้างบนก็แหมมันสูงอะเนาะ
โอ้
เปลืองยาด้วยมันหลากเวียนอยู่นั่น
เออนี่
ลมแรงๆก็ไปไหนหมดอีก
มองเห็นไหมเนี่ย มองเห็นเลย
อ๋อไปสุดแค่กอไผ่นั่นหรอมั้งนะ
กอไผ่กอไผ่
อ๋อมียอดไผ่โผล่นะ
อ่าแน่
อ๋อ ตอนตอนนี้แข่งกับลมครับ <laughs> อึมครึมมาอีกแล้ว นี่
นี่ค่ะกลัวแล้วอะไรลุกนี่วะข้างบนน่ะ ลมอ่ะ ติดยังไงวะ ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อไอ้นั่นนะ
ตัวอะไร
ช่องช่องระบายลม
เนี่ยเหี้ยมีข้อเสียอยู่เนี่ยฝนมันสาดน้ำหลัวมาในฝ่า ข้างในอ่ะมันเด็กปลูกมันต้องใส่ทำไอตัวไออ่ะ เนี่ยอย่าจำไว้เนี่ยเป็นโมเดิร์นข้างบนเนี่ยฝนแม่งสาดเข้ามันรั่วฝ่าข้างในมันต้องทำเหล็กอันนึงอ่ะใส่หลังฝ่าเป็นรูปตัว L อ่ะ ไอหลังไอ้ไม้เชลา
อ๋อ
เออไม่รู้มันเรียงเชลากันยังไงอ่ะ เนี่ยแต่มันซึมเข้า เนี่ยมันรั่วดูฝ้าหน้าบ้านดิ เออทั้งๆที่แบบก็ซื้อเข้ามานะ
อืม
มันไม่ได้ให้ใส่เหล็กไงแต่สั่งว่ามันต้องใส่ตัวเนี้ยเวลาฝนสาดอ่ะ
เพราะมันสาดเข้าไอ้ไอ้ด้านหน้าข้างบนน่ะ
ไม่รู้มันเข้าตรงไหนเนี่ย
สาดแล้วมันย้อยลงมาในชั้นหน้าเนี่ย
นี่ลงมาหน้าบ้าน
อืม
เนี่ยฝ้าหน้าบ้านเนี่ยแหละเป็นบวมหมดแต่มันเป็นฝ้ากัน กันน้ำไงแบบในห้องน้ำอ่ะ
ต้องมีเมทัลชีตเป็นฉากปิดตรงนั้นช่องหนึ่ง
ใช่ใช่นั่นแหละแหละแหละ
ระระวังรอยต่อล่างอ่ะ
แหละรอยตัวหลังแหละให้ใส่
ต้องเข้ามุมอ่ะ
นั่นแหละแหละ เพราะว่าในช่องนั้นเนี่ย ถ้าเพราะว่าถ้าไม่สวยเนอะแต่หายมันเดมาหลังคาไง
ที่บ้านที่บ้านผมใส่อยู่
ใช่เหรอ
ใส่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เออ
ใส่
เออไม่งามกระซาด ทำฝ่ายมันดีมันก็ไม่ใช่
ตอนนี้ใช้ใช้ยาไปกี่ลิตรแล้วเนี่ย บินสี่รอบอะ ใช่ไหม
ธรรมดามันใช่หกสิบ
ไม่ใช่อันนี้บินไปสี่รอบแล้วเนี่ย
อ่าที่มันบินหนับไม่ได้เลยกี่บินทิ้งไปเลยไง
สี่สี่ ไปสี่สิบลิตรแล้วก็ ก็บินไปสี่สี่สี่รอบแล้ว
มันจะมากลับมาแนวแหลกก็จะมันต้องไปไม่ต้องให้ขยับไปข้างหลังก่อน ไปสี่ตัวที่สี่ ลาตัว
อ๋อเส้นกราฟน่ะนะ
อืม ปรับลงกลับมา เรื่อยๆก็ ให้ยามาหมดไกลๆแล้วเนี่ย
เอาแบตแบตคู่นึงนี่ก็บินได้สองรอบเนี่ย
ธรรมดามันสองแต่เนี่ย
นะ ได้สองถังนะ
ลมแรงมันยังไม่พอธรรมดามันจะสี่สิบเจ็ดยังจะอยู่ตัว
นี่เลย
นี่มันเหลือสี่สิบหก มันน้อยไม่ต้องเต็มปีไง มันสู่ลมแล้วแบตมันใช่เบืองไปปกติ
อืม
ธรรมดาสองรอบเรื่อยๆเลยสบายๆเลยอ่ะ ธรรมดามันจะสี่เจ็ดจุดสองจุดสามด้วย พอมีลมแล้วมันเปลืองไปเลย
มันมีรัศมีมันนะ
อืม
ยาพร้อม
มันใช่ตรงตรงแผนการบินเนี่ย ธรรมดาคนเดียวมันต้องไปเติมยาด้วยเปลี่ยนแบตด้วย เออ
เออ
ส่งแผนด้วย
มันมันต้องส่งแผนการบินทุกครั้งเลยอะ
อ่าส่งแล้วส่งแล้ว
ที่ที่ลงจอดอะเหรอ
ส่งส่งถูกถัง
อืม
พอเสร็จถังปุ๊บมันก็จะ นี่ต่อไหม เนี่ยมันจะไปเริ่มตรงที่เมื่อกี้
ก็เหลือกี่แถวอะสองแถวสามแถว
อืมสองแถว ยามันหกสิบลิตรแต่มันหมดแบตไอ้นี่หมดพอดีอ่ะ
แบตเหลือคู่เดียวไหมอะ
มันชาร์จเต็มแล้วอีกคูณ
อันนู้นเต็มแล้ว
อืม
ก็ชาร์จมันก็ชาร์จเร็วอะ
ธรรมดา ธรรมดามันจะอยู่ครึ่งชั่วโมง ธรรมดามันพอ มันไม่พอไอ้ตรงที่ว่ามันล้วนเนี่ย ผง สงสัยจะแข็งอ่ะ
แล้วระหว่างบิน auto กับบินด้วยตัวเองนี่บินด้วยตัวเองเร็วฝ่าไหมเนี่ย
บินด้วยตัวเองมันก็เร็วแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ทั่วไม่แม่น
เออ
มันไม่แม่น
เราก็ต้องอยู่ที่สูงจะได้มองเห็นข้างบนชัด
ฮะ
ถึงจะบินแม่น
เออมันก็ต้อง มันถ้าเกิดว่ามันมันทีทีแบบนี้มันไม่ต้องบินอยู่ตัวเองไง
อืม
ยังไงมันก็ต้องบิน ไอ้ทั่วพื้นอยู่แล้วไง
อืม
ถ้าต้นห้างๆอ่ะมันบินอยู่ตัวเอง
ถ้าเป็นทุเรียนเล็กก็บินโดยตัวเองได้
เออยอดเป็นต้นเลย
เออ อ่าเห็นละอองยา ปลิวฟุ้งเลย อ๋อถ้าแบบนี้ต้องบินล่องกลางด้วย
เออมันตามระยะมันเลย
กลางมันก็ได้
เออก็
ได้สองข้างสองต้น
ก็ เออก็ถามว่า
อืม
ก็เน้นว่าให้มันโดนทั่วๆย่ำมันเหมือนกับต้นเดิมมันก็โดนสองรอบสามรอบ
อืม อืมนี่เท่ากับบินเท่ากับบินทั้งแปลงเลยเนี่ย
เออแล้วย่ำเลยนะเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าแค่ว่าถั่วคือว่ามันก็
อืม
มันไฟอ่ะ
อืมอืม เออละอองยาออกดีนะปรับแรงดันเพิ่มปะ
ไม่ไม่ได้เพิ่ม
เหรอ
พอปรับเพิ่มแล้วมันปรับรวนเรื่องระดับเนี้ย
อ๋อ
มันเหมือนกับว่ามันใช้ไฟเยอะไปช่วยยังไงไม่รู้
เออใช่
มันปั๊มตันแรงกว่าเดิมอ่ะ
อ่า
มันชอบรวนสูงๆต่ำๆยกระดับสูงๆต่ำๆอยู่
เฮ้ยเห็นกินกลางหัวแล้วเว้ย ตาแดดบ่อย
ก็มันเพิ่งมีลม
อ๋อ จะป่าตาแดงอย่างเดียวเลยอะ
ไปธรรมดาไม่ไม่เคยมีลม
เออ
ถ้าไม่มีลมมันบินนิ่งบินดีบินหรือว่าไม่ไม่กันโชกก็มันใส่หลายตรงเป๊ะๆเลย แล้วยามันลงตรงดีด้วยมันไม่ ไปแบบเนี้ยมีผลโอ้โหมันฟิวขาม เนี่ยเสร็จ
ไปหมดแล้ววะ
ตอนมันสุดพื้นที่มันไง
ฮะ
มันสุดพื้นที่มันไง
รถที่ไหนยังเหลือ
ไม่ใช่ว่าพื้นที่เส้นมันหมด น้ำมันไม่หมดทีดีมันจะไม่ลด เหลือเยอะไว้เนี่ยมันเหลือ
หมดไหมอ่ะ
เออก็หมดเส้นพอดีไง เปลี่ยนแบตไปที่ตรงไหน
อ๋อตรงตรงนั้นมันฉีดไปแล้วเลย
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันไอแผนแผนที่มันเส้นมันจบไง
อ่า
มันก็หยุดแค่ว่าจบเส้นที่เขตแดนของมันอ่ะ
เออมันพอดีตรงนั้นน่ะมันฉีดแล้วด้วยแหละ
เออเดี๋ยวมันก็ไปตามที่เดิมเนี่ยเหมือนกับว่ามันมันจบเส้นของมันที่ว่าเรากำหนดไว้อ่ะ
อืม อืม
มันเต็มเส้นแล้วไงมันไม่มีที่ไปมันก็จอด
อืม
เนี่ย เราบันทึกไว้เลย
ก่อนนี่รู้เป็นน้อยรักษาก่อน
เรียกว่าไม่มีเรื่องเรื่องรักษา
เอาวะ ยาขายก็ต้องรักษาก่อน เออเออ ได้ทุนคืนยังไหม
ทุนห้าเลยอ่ะ
เออเออ
จงเครื่องชาติไปหนุนเนี่ยเนี่ย
อ่ะนะเครื่องชาร์จไอตัวเก่าตัวแรกเหรอ
เออเคมเขาเคมเห็นมั้ย
ก็ต้องเคมมันไม่ถึงปีมันเคมทุกชิ้นแหละ
เอาไปเช็ค เอาไปเช็ค
ใส่น้ำเปล่าฉีดล้างระบบ
เอออันเนี้ยไปยกไปหน้าบ้านล้าง
เฮ้ยเดี๋ยวไปล่างที่บ้านธรรมดาก็ไปล่างที่บ้านที ยาวแขนล่าง แขนยาวทางล่างออกหมดอะ
นี่ไงรูมันติดเดียวเองอะ
เออ
พกเข็มพกเข็มไอ้นั่นอันเข็ม
โอ้โห
เอาไว้เข็ม
มันต้องมีเข็ม
โอ้ยลมเป่า
ไว้อะ
แย่
เลยวันนั้นล่างลมเป่า
เนี่ยว่ามันเป็นคราบยาอะไรไปเกาะในสายเนี่ย
ใช่
อัดเข้าหลุดมา
เอ้ยแต่วันนี้กูเติมนี่ไปนะอะมิโนผงอ่ะของวันนี้เติมอะมิโนผงไปแต่ไม่ได้เติมน้ำ
ฮะ ไม่รู้ของอันนี้ครับไอ้นุกผสมอะไรไม่รู้มีผงคาบ้างอ่ะ
มึงจำไม่ได้ น่ะเห็นไหม
ก็ธรรมดาไม่เคยเป็นอาการนี่
ก็กูกูบอกแล้วก็ก็กูไม่เคยใช้ตั้งแต่ลองครั้งแต่ครั้งนั้น
เฮ้ยโกโปไปเนี่ยไอ้นี่ไปปิดเครื่องบัวน้ำทิ้งตลอดเลยน่ะ
อืม
แต่มันไม่ออกอย่างไงรุ่มแข็งเฉย
เป็นผงมันไปกัดเสือกูดิ
นะ
มึงให้มันตีให้มันละเอียด
เอ้ยแบบแบบนี้ละเอียดเนี่ย
ต้องผสมให้เข้ากันให้ดีนะ
เออมันไอ้
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ผสมเองไงนี่จะเอาใส่ขวดเขย่าจะเป็นน้ำมาก่อนถึงจะไปผสมน้ำอีกที
คือมึงให้มันกดเครื่องตีจอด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 เลย
เออก็ตีแหละแต่ว่า